เอตทัคคะในพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ ตอนที่ยี่สิบแปด พระพาหิยะเถระ เอตทัคคะในทางขิปปาภิญญา พระพาหิยะเกิดในวรรณแพทย์ ตระกูลกุดุมพี แคว้นพาหิยะ เมื่อเจริญวัยขึ้น ได้ประกอบอาชีพค้าขายตามบรรพบุรุษ โดยได้บรรทุกสินค้าไปยังสุวรรณภูมิ อันตั้งอยู่ในแคว้นกัมโพชะ โดยมีท่าจอดเรือรับส่งสินค้าอยู่ที่ท่าเรือสุปารกะ ในอปรันตชนบท การเดินเรือค้าขายเป็นไปตามปกติตลอดมา แต่วันหนึ่ง ขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่ในทะเล ใกล้จะถึงท่าสุปารกะ ได้มีลมพายุเกิดคลื่นใหญ่ซัดเรืออับปางลง ลูกเรือตายทั้งหมด พาหิยะคนเดียวเท่านั้น ที่อาศัยเกาะแผ่นกระดาน สามารถพยุงกายมิให้จมน้ำ เป็นเหยื่อปลาในทะเล เขาพยายามกระเสือกกระสนประคองกายเข้ามาถึงฝั่งที่ท่าสุปารกะได้ แต่พาหิยะก็มาถึงท่าเพียงตัวเท่านั้น เสื้อผ้าที่สวมใส่หลุดหายไปในทะเล เหลือแต่ร่างกายที่เปลือยเปล่า ณ บริเวณท่าเรือสุปารกะนั้น มีพ่อค้าประชาชนหนาแน่น เพราะเป็นศูนย์กลางการขนถ่ายสินค้าและการค้าขาย พาหิยะนอนหมดแรงอยู่ที่ชายฝั่ง ทั้งหิวทั้งเพลีย นอนคิดหาหนทาง เพื่อเอาชีวิตรอดต่อไป แต่รู้สึกเขินอายที่ร่างกายเปลือยเปล่า ไม่มีสิ่งใดปิดบังร่างกายเลย จึงใช้เปลือกไม้บ้าง ใบไม้บ้าง เท่าที่จะหาได้ มาทำเป็นเครื่องปิดบัง แทนเครื่องนุ่งห่ม และได้เข้าไปอาศัยร่มเงา ที่ศาลเทพารักษ์แห่งหนึ่ง ใกล้ๆบริเวณท่าเรือสุปารกะนั้น พอความเหนื่อยเพลียบรรเทาลงแล้ว จึงถือแผ่นกระเบื้องเที่ยวขออาหารจากชาวบ้าน ในยุคสมัยนั้นคำว่าพระอรหันต์ เป็นคำที่ประชาชนกล่าวขานกันทั่วไปว่า มีอยู่ที่โน่นบ้าง มีอยู่ที่นี่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีผู้ใด ได้เคยพบพระอรหันต์จริงๆเลย พอได้เห็นพาหิยะ นุ่งผ้าเปลือกไม้ มีร่างกายผ่ายผอม ถือแผ่นกระเบื้องเดินมา ในลักษณะอย่างนั้น ต่างก็พากันเข้าใจว่า นี่แหละคือพระอรหันต์ ดังนั้นจึงพากันให้อาหารบริโภคอย่างอุดมสมบูรณ์ พร้อมทั้งเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ทำให้พาหิยะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่พาหิยะ ปฏิเสธไม่ยอมรับเสื้อผ้ามาสวมใส่ เพราะเกิดความคิดว่า ถ้าสวมใส่เสื้อผ้าแล้ว จะทำให้เสื่อมจากลาภสักการะ อีกทั้งก็จะเริ่มเข้าใจผิดว่า ตนเป็นพระอรหันต์จริงๆ จึงดำรงชีวิตและปฏิบัติไปตามนั้น ใบไม้และเปลือกไม้ที่แห้งไปก็เปลี่ยนใหม่ ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงได้นามต่อท้ายชื่อของท่านว่า ทารุจิริยะ และเรียกชื่อท่านเต็มๆว่า พาหิยะทารุจิริยะ ซึ่งแปลว่า พาหิยะผู้มีเปลือกไม้เป็นเครื่องนุ่งห่ม และท่านได้ดำเนินชีวิตโดยทำนองนี้เรื่อยมาเป็นเวลานาน วันหนึ่งได้มีพระพรหมผู้เคยเป็นสหายเก่า ที่เคยปฏิบัติธรรมร่วมกันในอดีตชาติกับพาหิยะ และได้บรรลุธรรมถึงชั้นอนาคามิผล เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดในพรหมชั้นสุทธาวาส ได้ติดตามดูพฤติกรรมของพาหิยะมาตลอด เห็นว่าสหายกำลังปฏิบัติผิดทาง ดำเนินชีวิตด้วยการลวงโลก ซึ่งจะทำให้เขาไปเกิดในทุคติอบายภูมิ จึงลงมาเตือนให้สติว่า พาหิยะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ บัดนี้พระอรหันต์ที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้วในโลก ขณะนี้พระองค์ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล พาหิยะได้ฟังคำเตือนของพระพรหม ผู้เป็นสหายเก่าแล้ว เกิดความสลดใจ ในการกระทำของตนเอง รู้สึกสำนึกผิด เลิกละการกระทำนั้น และเกิดความปีติยินดีที่ทราบว่า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก จึงรีบออกเดินทางจากท่าเรือสุปารกะ มุ่งสู่เมืองสาวัตถี ซึ่งมีระยะทางถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ท่านเดินทางทั้งวันทั้งคืนอย่างรีบร้อน เพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาให้เร็วที่สุด ด้วยไม่รู้แน่ว่า ความตายจะมาถึงเมื่อไร ท่านเดินทางมาจนถึงเมืองสาวัตถี ในเวลารุ่งเช้า แล้วรีบตรงไปยังพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อได้ทราบว่า ขณะนี้พระบรมศาสดา เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมือง จึงรีบติดตามไปในเมือง และได้พบพระผู้มีพระภาค กำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ ด้วยความปีติยินดีอย่างที่สุด จึงได้เข้าไปกราบแทบพระบาทแล้ว กราบทูลขอให้ทรงแสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธองค์ทรงตรัสห้ามว่า ดูก่อนพาหิยะ เวลานี้มิใช่เวลาแสดงธรรม พาหิยะได้พยายามกราบทูลอ้อนวอนถึงสามครั้ง พระบรมศาสดาจึงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง โดยตรัสสอนให้สำรวมอินทรีย์ คือเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่น ก็สักแต่ว่าได้กลิ่น ได้ลิ้มรสก็สักแต่ว่าลิ้มรส และสัมผัส สักแต่ว่าสัมผัสเท่านั้น อย่ายินดียินร้ายในสิ่งเหล่านั้น และหมั่นสำเนียกศึกษา ในไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญาอยู่เป็นนิจ พาหิยะส่งกระแสจิตไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลในทันที ท่านได้กราบทูลขออุปสมบท แต่พระพุทธองค์ก็ทรงทราบด้วยพระญาณว่า ในอดีตชาติของท่านพาหิยะ ไม่เคยทำบุญสงเคราะห์พระภิกษุสามเณร ด้วยบาตรและจีวรเลย เมื่อบวชแล้ว บาตรและจีวรที่จะเกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์ ก็จะไม่มี จึงรับสั่งให้ท่านไปหาบาตรและจีวร มาให้ครบเสียก่อน และในขณะที่ท่านกำลังแสวงหาบาตรและจีวรอยู่นั้น ได้ถูกอมนุษย์ ผู้เคยเป็นศัตรูกันมาแต่อดีตชาติ เข้าสิงร่างแม่โคลูกอ่อน วิ่งเข้าขิดท่านตาย จึงถือว่าท่านนิพพานตั้งแต่ยังไม่ได้บวช พระพุทธองค์เสด็จกลับจากบิณฑบาต ทอดพระเนตรเห็นศพของท่านนอนอยู่ริมทาง จึงรับสั่งให้ภิกษุ ที่ติดตามเสด็จมา จัดการฌาปนกิจให้ท่าน และทรงยกย่องท่าน ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางขิปปาภิญญา คือตรัสรู้เร็วพลัน